พ่อบ้านที่ใช้รถครอบครัวใหญ่เบื่อรถเดิมๆ ดูคลิปป๋าคันนี้เลย ไม่ว่าคุณจะใช้ Toyota Fortuner Ford Everest Pajero Sport หรือขยับไปพี่ใหญ่อย่าง Alphard ถ้าใครรู้สึกว่ารถของคุณมีที่นั่งไม่เพียงพอและหรูหราไม่สุดป๋าเมฆแนะนำนี้เลย Toyota Commuter เครื่อง 2.8 High Roof ที่ป๋าเมฆเอามาแต่ง VIP ให้แบบนี้นะฮะ จะเป็นยังไงไปดูกัน ป๋าเมฆก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีครอบครัวใหญ่มีลูก2นะครับมีคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยม แล้วก็มีพี่เลี้ยงของลูกด้วย ดังนั้นวันดีคืนดีเราจะรู้สึกว่ารถ 7 ที่นั่งมันจะไม่เพียงพอแล้ว อย่างคันนี้นะฮะป๋าเมฆก็เคยใช้ Toyota Alphard รู้สึกว่าเบาะแบบ captain seat แบบนี้ Alphard จะมีให้แค่ 2 คู่หน้าเท่านั้น แต่คุณนึกดูนะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เรามาอีกบางครั้งมันอาจจะไม่พอ คันนี้ป๋าเมฆนำเสนอเบาะแบบ captain seat แบบ V7 นี่มี captain seat ถึง 4 ที่นั่ง และภายในจัดเต็ม และที่สำคัญนะครับ คันนี้ดูหรูหรา เพราะว่าเราตกแต่งลายเรียบหรูเป็นลายดาวแบบนี้นะฮะ เล่นไฟเล็กๆ น้อยๆ พอรู้สึก high-end แม้แต่ตัวแอร์นะฮะ นี่เราเล่นสีสัน ambient light สวยงามแบบนี้เลย และสำหรับเรื่อง entertainment ในการเดินทางคันนี้หายห่วงนะครับ บอกเลยว่าหรูหรากว่าพี่ใหญ่ระดับ Alphard ซะอีก เพราะคุณมีทีวีพับเก็บไฟฟ้าแบบนี้ และที่สำคัญป๋าเมฆ sync กับระบบคาราโอเกะ preamp pre ไมค์และจอ Android ที่สามารถเลือกเพลงให้คุณได้อีกด้วย และพร้อมกับลำโพงเครื่องเสียง sound แบบจัดเต็ม และสำหรับใครที่แบบว่าเบื่อเรื่องอากาศร้อนนะฮะ คันนี้ป๋าเมฆมีการติดแอร์ไมโครบัสและย้ายไปอยู่ด้านหลังแบบนี้ ประกอบกับแอร์ด้านหน้าทำให้การกระจายความเย็น เย็นทั่วคันแบบนี้เลยสำหรับใครที่บอกว่านั่งรถตู้แล้วมันอาจจะดูไม่หรูหราดูเป็นรถสาธารณะนะฮะป๋าเมฆมีการตกแต่งโดยการใส่ล้อแม็กขอบ 20 สเกิร์ตรอบคันพร้อมกระจังหน้าแบบ Alphard ให้แบบนี้บอกเลยว่าสะดุดตาและดูหรูหราดู high-end แน่นอนสำหรับ Toyota Commuter คันนี้อย่างที่บอกเขาคือป้ายแดงนะครับ ดังนั้นเรื่องของประกันศูนย์ยังมีครบแบบจัดเต็ม ส่วนในเรื่องที่ป๋าเมฆติดตั้งเพิ่มไม่ว่าจะเป็นระบบไฟต่างๆป๋าเมฆดูแลให้ตลอดชีพ โอ้ยและที่สำคัญใช้เงินออกรถแค่ 799,000 เอามารับรถได้เลย ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลย